สวัสดีครับพบกันในรายการ ยิปซีโอสิริกร นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูดวงนะตามเวลาเหมือนเดิมครับกดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น นะครับและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ ถามเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการ มาเหมือนเดิมครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกให้ด้วยนะครับนะคนละ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ซิ นะ กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ ตามด้วยแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะถามกันได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ แชร์แล้วนันความรักกับแฟนคนนี้ ยังมั่งยัง ไงมั่งไพ่บอกว่ามันเป็นข้อผูกมัดครับที่มันรู้สึกลำบากใจนานๆไปมันให้ระวังละกันสามวันเนี่ย นะมันเป็นข้อผูกมัดบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกลำบากใจ เมตตามหานิยม นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ นะและผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิม มดดำดูเรื่องเนื้อคู่ยังไงครับ ยังไงเรื่องเนื้อคู่ของคุณคุณต้องบอกมาก่อนว่าสถานะตอนนี้เป็นยังไงมันโสดหรือมันมีแล้วมันไม่มี คือคุณไม่ให้เนื้อหาผมเลยอะว่า มีแล้วไม่มี ไปไปมามาหรือยังไงคุณไม่ให้สถานะกับผมเลยผมงง ต้องให้สถานะว่าเออมีแฟนแล้วกำลังคุยกันอยู่หรือคุยกันอยู่ยังคุยภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องอะไรประมาณเนี้ยแชร์แล้วมาตูมโชคลาภ มีครับมีโชคลาภนะคุณมาตูม นะมดดำควรมดดำตอบมาหน่อยว่ามดดำมีเนื้อคู่ไหมหรือยังไงมดดำต้องเล่าให้ผมฟังก่อนแล้วผมจึงจะตอบไพ่ออกมาได้นะ ว่ามีเนื้อคู่ไหมหรือคุยกันอยู่หรือยังไงหรืออยู่ด้วยกันแล้วหรือยังไม่ได้อยู่คุณก็ไม่บอกสถานะกับผม นะมาตูมบอกมีแล้วมาตูมเขามาถามผมก็เลยตอบเลยมีโชคลาภแน่นอนนะไพ่มันขึ้นอย่างนั้น มาครับแชร์แล้วมิว คนที่เขามาคุยชื่อเอกเขาจริงจังกับเราไหมไพ่ The Star ไพ่ดีครับมีเมตตามหานิยม นะเข้ามาครับกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะเวลาการทำรายการของผมก็มีจำกัดนะเดี๋ยวดูที่คำว่าสดถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลผมไม่ได้อยู่ แชร์แล้วเจนแฟนจะกลับมาดีกันเหมือนเดิมไหมคะ ไพ่บอกต้องมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันทำความเข้าใจกันก่อนครับมีโอกาสที่จะกลับมาได้ถ้าคุณคุยกันดีๆนะ ไม่เอาชนะกันนะผมนะผมบอกได้เลยแล้วมันจะดีมีเมตตามหานิยมนะ ติดต่อดูดวงกันได้ครับแบบเป็นส่วนตัวขอพร้อมโอนก่อนดูได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าและ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งหก ครับตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งห้า และ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ นะเดี๋ยวเสร็จรายการนี้แล้วผมก็จะพักแล้ว นะ ดูที่เวลาครับดูที่เวลา เมตตามหานิยมเหลืออีกห้านาทีเศษ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น ฟิล์มการเรียน จะเรียนจบไหม ผมดูแค่สามวันนี้ครับ สบายๆครับเรียนไปได้เรื่อยๆครับไพ่มันบอกสามวันนี้ นะผมดูแค่สามวันครับมาครับ กดแชร์แล้ว ไพ่ออกมาว่าเรียนสบายๆผมบอกไปแล้วไง ผมดูแค่นั้นผมดูแค่สามวันนะ มาครับเวลาผมมีน้อย แล้วฟิล์มก็ไม่แชร์ให้ผมด้วยนะ ถามเฉยๆ ผมบอกคุณว่ามันเรียนไปได้ นะ แล้วคุณไม่แชร์ให้ผมด้วยนะคนอื่นเขามีเนี่ยคุณกดแชร์ให้ผมด้วยเด้ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เอาแหละผมเหลือเวลาอีกสามนาทีเศษ ถ้าคุณอยากดูจนจบมาดูด้านหลังได้มีค่าครู เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถ้าอยากดูกับผมอ่ะ ถ้าอยากถามผมละเอียด ว่าชาตินี้จะเรียนจบไหม จบยังไงจบแบบไหน มาดูได้หลังไมค์ นะ เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นดูกับผมอ่ะไม่แพงหรอก ถูกกับเพื่อนแล้ว นะมาครับ อยากรู้จะจบหรือไม่จบมาข้างหลังครับต้องใช้ไพ่ชุดสิบใบ ใบเดียวตอบไม่ละเอียด นะแล้วมันไม่ครอบคลุมอย่าว่าจะจะจบเลยสามเดือนยังไม่รู้จะจะอ่านได้หรือเปล่า นะมาครับ มาครับกดแชร์ก่อน มาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ นะมาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถาม เวลาผมเหลือไม่มากแล้วนะ นะเข้ามากันได้ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เอาเร็วสิ ผมให้เวลาถามแล้ว แต่ผมหมดเวลาผมก็ไปแล้วนะ อ่ามาเข้ามากัน นะเวลาผมมีไม่มาก มีแค่แป๊บๆเดี๋ยวไปแล้วอีกพักหนึ่ง นะ มีใครจะถามอะไรเพิ่มไหม เอาละเวลาผมใกล้หมดแล้ว เออมดดำเอ้ยแกถามฉันไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ตอบว่ายังมันยังไม่มาแล้วเธอจะรีบร้อนอะไรนักหนามดดำเอ้ย ยังเด็กอยู่ อยากมีมันไม่ยากหรอก มีแล้วจะได้ดีหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่ง ไอ้มีอะมีอยู่โสดอะ มันอยู่ที่เราอะเราจะเปิดทางเปิดช่องให้เขาไหมแค่นั้นแหละ นะมดดำเอ้ย นะ แชร์แล้วแม่มะ เมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นดูสามวันเอง มันอยู่ที่ใจครับถ้าใจมีความสุขก็มีความสุขครับชีวิตยังไม่ดีขึ้นครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามผมดูแค่สามวันนะ ใจมันอยู่ที่ใจ อ่ะใครจะดูดวงส่วนตัวมาเสียค่าครูได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้ากับผม เท่านั้นรัดคิวกันได้ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งหก โอ้จะดูเรียนจนจบไปทำงานที่ดีไหมผมไม่ดูครับถ้าคุณจะดูมาดูไพ่ชุดด้านหลังครับนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้น นะกับผมนะ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งห้า และ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เอคนชื่อนิวเหมือนถามไปแล้วเลย นะถ้าอยากดูจนจบมาเสียค่าครูข้างหลังครับนะเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้น นะ มาครับ นะหลังไมค์ได้ เดี๋ยวผมออกจากรายการรอบนี้แล้วติดต่อมาเลยนะนิวนะ นะเดี๋ยวมาดูดวงกันเลยนะโอนมาก่อนนะขอโอนความโอนก่อนดูไปแล้วครับ